สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธี การต่อไหมแบบไม่ต้องผูกปมนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็ ดึงดึงไหมที่เราจะต้องการจะต่อมา แบบไม่ต้องผูกปมนะคะ เราถักไหมเส้นที่เหลือก่อนนะ นี่นะคะ ปลดอย่างนี้ก่อนให้เหลือสองห่วงอย่างนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วก็จับไหมตัวที่เราต้องการจะต่อมา ให้เหลือชายไว้พอประมาณ จับอย่างนี้นะคะจับตัวไหมตัวใหม่นะ ควักผ่านมา เสร็จแล้วเราก็ถัก ลายที่เราต้องการต่อไปเลยค่ะ เห็นว่าไปไหมของป้ามาหมดไอ้ตรงลาย ตรงนี้พอดี เมื่อเราควักผ่านมาให้เหลือสองห่วงอย่างนี้แล้ว ให้เราจับไหมของเราเนี่ยตัวเนี้ย พาดมา พาดกลับมาก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะล็อก ล็อกชายไหมไว้ล็อกปลายไหมไว้ นี่ แล้วก็เอาไปข้างหลังก่อน แล้วก็ พาดมา ล็อก พาดมา ทำแบบนี้ประมาณสักสามครั้งหรือสี่ครั้งก็ได้นะคะ เห็นไหม รอยต่อเราก็ไม่เห็น เราแค่ตัดนะคะ ก็จะไม่มีปมแล้วนะคะ มันจะไม่มีปมให้เราเห็นนะ จะเรียบไปเลย